เพลงที่ผมพูดเรื่องเพลงต้นตระกูลไทยก็เพราะว่าผมรู้จักบางระจันชาวบ้านบางระจันจากเพลงนี้ นะฮะ ชื่อต่างๆทั้งสิบเอ็ดชื่อเนี่ยมันจะอยู่ในในเพลงใช่ไหมฮะตั้งแต่นายแท่นนายดอกนายอินนายเมืองขุนสันพันเลืองนายทองแสงใหญ่นายอะไรนะนายทองเหม็นอะไรนะนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวบ้านบางระจัน และได้ก่อวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ นะฮะและจบลง ทั้งหมดมาพร้อมกับเรื่องราวที่เราเรียนประวัติศาสตร์ในห้องเรียนก็เพื่อจะบอกว่าชาวบ้านบางระจันนั้นต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติอะไรทำนองนั้นจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการกล่าวถึง ชาวบ้านบางระจันเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะพาท่านมาสำรวจกันว่า เรื่องราวของชาวบ้านบางระจันเนี่ย มันมีหลักฐานอะไรยืนยันมากน้อยแค่ไหนนะฮะและความจริงมันคืออะไรกันแน่ เราลองสำรวจเอกสารก่อนนะฮะมันมีเอกสารที่กล่าวเรื่องเหตุการณ์สมัยปลายอยุธยาอยู่หลายเล่มนะฮะ น่าแปลกใจนะมันมีพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธของสมเด็จพระพลรัตน์แก้ว สมเด็จพระพลรัตน์แก้วเนี่ยเป็นพระฝ่าย รัชกาลที่หนึ่ง ท่านก็เขียนเรื่องราวประวัติศาสตร์อยุธยานะทั้งเป็นภาษาบาลีทั้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าท่านไม่ได้กล่าวถึง ชาวบ้านบางระจัน ทั้งทั้งที่ท่านเนี่ยอยู่ร่วมสมัยกับชาวบ้านบางระจัน ก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าถ้าถ้ามองอีกด้านหนึ่งว่าที่ท่านไม่เขียนเพราะมันเป็นเรื่องของชาวบ้าน นะ ส่วนมากแต่ท่านก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออะไรนะกษัตริย์ เพราะคำว่าพงศาวดารเนี่ยคำมันก็บอกแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้านบางระจัน อาจมีจริงแต่ว่าตัวท่านไม่สนใจ นะฮะ มันมีอยู่ในเอกสารเก่าเก่าอันหนึ่งที่เราเรียกว่าคำให้การชาวกรุงเก่า นะฮะกับ คำให้การขุนหลวงหาวัด สองฉบับนี้ท่านต้องเข้าใจที่มาก่อน สองฉบับนี้คือข้อมูลเรื่องราวอยุธยาที่พม่าสอบถามจากเฉลยศึกที่เขาจับไปอยู่พม่าได้มีการ <coughs> กล่าวถึง ค่ายที่อยู่รายล้อม กรุงศรีอยุธยาคำให้การชาวกรุงเก่าบอกว่า บ้านยายจันนะเขาบอกบ้านยายจัน ส่วนคำให้การของขุนหลวงหาวัดนั้นบอกว่า บ้านระจัน นะทั้งสองเนี่ยมันมาจากฉบับเดียวกันนะฮะ เห็นไหมพอมันแปลแล้วมันยังแปลคนละคำเลยแต่เชื่อว่าน่าจะมาจากคำว่าบ้านระจัน นะฮะและตอนหลังเนี่ย มันเพี้ยนคำเนี่ยมาเป็นบางระจัน คุณสุจิตต์ วงษ์เทศนะครับท่านบอกว่า พื้นภูมิถิ่นฐานแถวตั้งแต่สิงห์บุรีอ่างทองอะไรขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีคำว่า ภูมิบ้านนามเมืองเนี่ยมันไม่มีคำว่าบาง บางเนี่ยมันจะใช้ในลุ่มแม่น้ำแถวกรุงเทพอะบางโพบางกระบือบางนู่นบางนี่เต็มไปหมดเลยแต่บางไม่ใช่ชื่อบ้านนามเมืองของดินแดนที่อยู่เหนือขึ้นไปแถวแถวอ่างทองสิงห์บุรี บางระจันอาจจะเป็นอาการพูดของคนธนบุรีกรุงเทพนี่แหละ นะฮะเดิมมันอาจจะเป็นบ้านยายจันหรือบ้านพระจันทร์ แต่ทั้งหมดนั้นมันก็เพี้ยนไปเป็นบ้านระจัน และก็คนกรุงเทพออกผิดเป็น บางระจัน ก็ได้